สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ และสำหรับรายการของเราวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งกีฬาความหวังนะครับ ที่พร้อมจะไปสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกีฬาไทยและวงการกีฬาโลก กับทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ และนั่นคือภาพประวัติศาสตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพียงเพราะความสามารถแสดงความเป็นไทย ให้ชาวโลกได้เห็นเท่านั้น แต่มันยังเป็นภาพแห่งความสำเร็จ ที่นักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทย สามารถแสดงศักยภาพให้ชาวโลกได้เห็นว่า พวกเขายอดเยี่ยมเพียงใด เมื่อครั้งพาราลิมปิกเกมส์ในปี สองพันสิบสอง ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทีมนักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทย ก็ชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลกถึงความเก่งกาจและกลายเป็นทีมระดับโลกตั้งแต่วันนั้น เพราะเราคือชาติแรกของโลกที่สามารถครองเหรียญทองได้ในกีฬาพาราลิมปิกมาสองสมัยซ้อน และในปีนี้พวกเขาก็จะไปสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง กับการเป็นชาติแรกที่สามารถครองแชมป์สามสมัยเป็นชาติแรกของโลกที่โตเกียว
ตอนนี้ก็คือเรายืนยันแล้ว confirm แล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสิบท่านนะครับเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิก เพราะว่าตอนนี้ในในเรื่องของนักกีฬาผมคิดว่านักกีฬาถึงแม้จะขาดจากการแข่งขันเหลือมาประมาณปีหรือสองปีที่เราไม่มีเกมการแข่งขันเลยนะครับผมว่านักกีฬาไม่ได้เป็นความท้อแท้นะผมมองว่าอันนี้อาจจะเป็นพลังที่เขาเก็บเก็บแฝงอยู่เมื่อได้ระเบิดออกมาผมคิดว่าศักยภาพตรงนี้เพียงพอที่เราจะไปคว้าชัยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ การเป็นกัปตันมันต้องรับผิดชอบ ทุกอย่างครับ มันก็มีทั้งความกดดันนะครับ แล้วก็ เป็นการแบกความหวังของ ทีมด้วยครับ ผมก็จะคอย แนะนำเพื่อนแล้วก็ เตือนสติ ทุกคนนะครับ เวลาเพื่อนโยนพลาดหรือโยนเสียอย่างเงี้ยครับ ก็จะคอยเตือนสติแล้วก็ปลอบใจกันครับ
รู้สึกกดดันไหมก็มีมีบ้างครับนิดหน่อยครับแต่เราแต่ผมไม่ไม่อยากเอาแบบ แบบแรงมามาทำให้ผมแบบกดดันนะครับ ผมก็คือเล่นแบบเต็มที่ครับทำเต็มที่ซ้อมแบบเราเราซ้อมมายังไงแล้วก็แข่งให้ได้แบบนั้นแล้วทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ สำหรับประเภททีมนะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะพร้อมพร้อมมากครับ เพราะเราก็ซ้อมมาตลอดสองปีหลังจากที่มีโควิดมาครับเราก็ได้มีโอกาสแบบได้ซ้อมมากขึ้นซ้อมนานขึ้นนะครับ เพิ่มทักษะมากขึ้น เพื่อที่จะเราเราจะต้องเอาเหรียญประเภททีมสมัยที่สามให้ได้นะครับเราก็เลยต้องซ้อมเข้มมากขึ้นนะครับ
พื้นที่ดี ดีมากครับตอนนี้คือว่าการเข้าการอะไร ซ้อมไม่มีโยนไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงครับตอนตอนนี้ก็คือความพร้อมก็คือร้อยครับตอนนี้ร้อยจริงๆ ก็คือผมซ้อมมาตั้งแต่ เมื่อปีนึงเมื่อปีนู้นแล้วครับก็คือความพร้อมตอนนี้ก็ร้อยครับตอนนี้
ถามว่าการซ้อมเป็นยังไงเหรอครับ ผมว่าเราพร้อมมากนะครับ เพราะว่าเรามีการซ้อมเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ ก่อนช่วงโควิดที่จะระบาดครั้งแรกซะอีกครับ โดยเราเนี่ยครับซ้อมแบบ เรื่อยมาครับ แม้โควิดจะเป็นอุปสรรคใช่ไหมครับ แต่เราก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับโควิดครับ
และปัจจัยที่จะมาช่วยเสริมเพิ่มเติมความแข็งแกร่งของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยก็คือ การเนรมิตศูนย์ฝึกกีฬาบ็อกเซียแห่งชาติขึ้นภายในการกีฬาแห่งประเทศไทย ตามวิสัยทัศน์ของนายกสมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทยอย่างร้อยโท naiyanobh bhirombhakdi ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบเอ็ด เดือนเท่านั้น นั่นทำให้นักกีฬาทีมบ็อกเซียทีมชาติไทย สามารถฝึกซ้อมได้อย่างเข้มข้นและปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือ การที่นักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยทุกคนมีภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอีกขั้นในการไปป้องกันแชมป์สมัยที่สามที่โตเกียว
ผมคิดว่าต้องขอบคุณท่านประธานก่อนอันดับแรกที่ที่ให้ความอนุเคราะห์หรือใส่ใจกับนักกีฬา ทุกหน่วยงานไม่จะไม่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 จำเป็นเฉพาะกีฬาบ็อกเซียผมมองว่าท่านท่านท่านมีใจ เต็มร้อยหรือเกินร้อยให้กับวงการนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยทุกท่านนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องวัคซีนเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับนักกีฬาที่ได้รับเพราะว่าวัคซีนเนี่ย ที่ได้รับเนี่ยมันเป็นส่วนป้องกันหรือมันเป็นนโยบายของนานาชาติที่เขาปฏิบัติกันอยู่ นะครับ มันเป็นเหมือนขั้นตอนถ้าเราไปแล้วถ้าเกิดนักกีฬาไปติดเชื้อติดอะไรเนี่ยอย่างน้อยๆภูมิคุ้มกันตัวนี้อาจจะเป็นตัวป้องกันอันดับเบื้องเอ่ออันดับแรกอันดับต้นๆนะครับ
ถ้าสำหรับตัวเรานะครับเราเราทำดีอ่ะถ้าเราแบบเล่นได้ตามเป้าเหมือนที่เราซ้อมครับ ใครเราก็ไม่กลัวแล้วครับถ้าถ้าเราแบบซ้อมได้เต็มที่ตามที่เรา ฝึกมาครับแล้วเราเล่นเล่นได้เหมือนที่เราซ้อมครับเราเล่นให้เหมือนที่เราซ้อมคู่แข่งที่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
และเส้นทางในการไปสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะสวยงามและมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับหัวใจนักสู้เรายังคงอยู่กับเส้นทางการไปสร้างความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของทีมบ็อกเซียทีมชาติไทยในพาราลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ครับ และในพาราลิมปิกครั้งนี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นอกจากทีมบ็อกเซียจะมุ่งหวังในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศในแบบประเภททีมแล้วก็ยังมีความหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในประเภทบุคคลอีกด้วย โดยเฉพาะกัปตันทีมของเราอย่างวัชรพลวงศา ที่ณปัจจุบันเขามีเหรียญทองคล้องคอมาแล้วสามเหรียญจากพาราลิมปิกสองสมัย และถ้าในปีนี้เขาสามารถทำได้อีกครั้งก็จะถือเป็นนักกีฬาบ็อกเซียคนแรกของโลกที่ได้เหรียญทองทั้งสามสมัยในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์
โอ้ คงจะเป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจมากครับที่สามารถปลดล็อกขีดจำกัดของตัวเองได้แล้วก็ ภาคภูมิใจครับที่ได้ทำเพื่อชาติครับ
ในครั้งนี้นะครับถ้าเราทำเหรียญทองได้อีกสักสองเหรียญทองเนี่ยสถิติอันดับแรกหนึ่งอาจจะเป็นชาติแรกในกีฬาบ็อกเซียนะครับที่ คว้าทริปเปิลแชมป์หรือแชมป์สามสมัยได้ส่วนในประเภทบุคคลถ้าวัชรพลสามารถคว้าสองเหรียญทอง ได้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาบ็อกเซียคนแรกในระบบของทำเนียบของกีฬาบ็อกเซียเลยก็ได้ที่จะต้องไปติดอันดับหนึ่งของกีฬาบ็อกเซีย
ผมเองก็พยายามฟิตซ้อมร่างกายแล้วก็ อยู่ในระเบียบวินัยครับหมั่นฝึกซ้อมเพื่อไม่ให้ตัวเอง drop ลงครับแล้วก็พยายามแก้จุดบกพร่องของตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ ผมรู้ว่า คู่ต่อสู้เองก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาครับ ถ้าเรามัวอยู่แต่ที่เดิมคู่ต่อสู้อาจจะแซงเราได้ครับ แล้วอีกอย่างครับถ้ามัน ผมได้เหรียญครั้งนี้นะครับมันก็จะถือว่าผมได้ สร้างตำนานให้ตัวเองด้วยครับ
ผมมั่นใจว่าสองเหรียญทองนะครับว่าจะพยายามทำให้ได้ผมมองแล้ว สภาพทีมองค์ประกอบของทีมผมคิดว่าเด็กทำได้ผมเชื่อมั่นในตัวนักกีฬาผม แล้วผมเชื่อว่าไอ้ ศักยภาพที่เขามีอยู่เมื่อถึงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องดึงออกมาเนี่ยผมคิดว่านักกีฬาผม ผมทำได้ผมมีความเชื่อมั่นในตัวนักกีฬามากกว่า
และถึงวันนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาทั้งของไทยและของโลก กับทีมกีฬาที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่าคืออันดับหนึ่งเวลานี้กับทีมกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยครับ
ผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยส่งแรงใจให้กำลังใจทีมบ็อกเชียร์ด้วยนะครับเพื่อคว้าชัยในพาราลิมปิกครั้งนี้ครับ
ผมก็อยากจะ ขอกำลังใจนะครับจากพี่น้องชาวไทยนะครับทุกคนนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับให้นักกีฬาบ็อกเซียและกีฬาอื่นๆนะครับในมหกรรมพาราลิมปิกและผมก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและจะ นำเหรียญมาฝากคนไทยทุกคนให้ได้ครับ
ผมขอแรงเชียร์คนไทยนะครับว่าให้เชียร์พวกเราครับผมจะไปสร้างประวัติศาสตร์เพื่อคนไทยทุกคนครับ
เพื่อเป็น ของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมสู้ให้ผ่านภาวะโควิดครั้งนี้ไปพร้อมๆกันครับผม
ผมมือหนึ่งของโลกครับจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังครับ
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มัน
พวกเราพร้อม
อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับให้กับพวกเขารวมถึงทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยทุกคนในการสู้ศึกพาราลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ด้วยนะครับและกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมนี้กับหัวใจนักสู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเราแบบทำดีอ่ะเล่นได้ตามเป้าเหมือนที่เราซ้อมครับคู่แข่งที่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ